มีคนบอกว่า อนุทินชาญวีรกุลหรือว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไขก๊อกลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว หลายๆคนก็คงทราบนะครับลาออกเมื่อวานนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าให้เวลา 48 ชั่วโมง แต่อนุทินชาญวีรกุล ไขก๊อกเมื่อวานนี้ ซึ่งมันก็ประจวบกับช่วงที่ฮุนเซนปล่อยคลิปเสียง ที่มีการบันทึกการสนทนากันระหว่างฮุนเซนกับนายกรัฐมนตรีแพทองธาร แล้วบ่ายๆอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ไขก๊อกลาออกไม่รับทั้งตำแหน่ง กระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและ รัฐมนตรีประจำสำนักนายก หลายคนก็บอกว่านี่คือการไขก๊อกออกจากรัฐบาลในช่วงที่รัฐบาลกำลังมีปัญหา บางคนก็บอกว่ากำลังกระโจนหนีตอนที่รัฐนาวาแพทองธารกำลังจะล่มจะจมอันนั้นก็ว่ากันไปครับแต่ถ้าดูพิจารณาให้ดีแล้วการที่พรรคภูมิใจไทยหรือว่าอนุทินชาญวีรกุลลาออกในช่วงนี้อาจจะไปเคลียร์ตัวเองครับ เคลียร์ตัวเองในส่วนที่ว่าพรรคภูมิใจไทยมีคดีพัวพันหรือว่าถูกกล่าวหาในเรื่องฮั้วสวนั่นแหละครับ เรื่องฮั้วสวนี้ผู้ที่ดำเนินการหรือว่าเจ้าของคดีก็คือกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งกับ DSI ครับ หมายเรียก 9 บิ๊กเนมตรงนี้ผ่านไปแล้วหรือว่าเข้าไปถึงพรรคภูมิใจไทยแล้วก็รอลุ้นดูว่าที่ พรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุลไขก๊อกไปนี้อาจจะไปเคลียร์ตัวเองเคลียร์พรรคตัวเองเพราะว่ามันหมิ่นเหม่ต่อการยุบพรรคและตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพรรคภูมิใจไทยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคณะกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยตามชื่อที่มีปรากฏในภาพที่แนบมาให้ดูนี้ครับ ดังนั้นใครจะมองว่าอนุทินชาญวีรกุลไขก๊อกหนี ที่รัฐนาวาหรือว่ารัฐบาลจะล่มหรือว่าจะไปเคลียร์ตัวเองไปพิสูจน์ตัวเองไปทำให้พรรคตัวเองยังเหลืออยู่รอดก็แล้วแต่จะคิดจะมองครับ ฝากไว้ประมาณนี้ท่านใดมีความคิดเห็นที่จะแลกเปลี่ยนกันในมุมนี้ในเชิงนี้ก็แลกเปลี่ยนมาได้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ